ครับ สวัสดีครับ กับ BaiBle Channel นะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ นี่คือสระที่ปล่อยปลาเมื่อช่วงช่วงแล้งนะครับ ปล่อยปลาช่วงแล้ง ปีนี้ก็พอมีครับ เอาปลาลง สองพัน กว่า จักไปไสปลานิลครับ ปลาตะเพียนแตกอยู่ ปลาตะเพียนมันอยู่ก้นสระเก่านะครับ ก้นสระเก่า กับปลาบึกอยู่ อยู่สิบตัวนั่นล่ะปลาบึกเอามาปล่อยนะครับ ปีหน้าปีในก็คงได้กินนี่ครับ ยาวไปทางพู้นสระ ฝั่งทางพู้นก็สิเป็นที่ดินที่สร้างบ้านครับ ฝั่งทางพู้นสร้างบ้านนะครับ เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยในอนาคตนะครับ ก็อยากมาอยู่ทางพี้ล่ะ ทางทุ่งทางท่าทางไร่ทางนานะครับ มันเริ่มสะดวกสบายแล้วเด้ครับ ทางทุ่งไร่ทุ่งนาครับ กองเฟืองไว้ไปนู่น กองเฟืองไว้ ก้อนเฟืองไว้ถ้านั่งครับ ย่างหันหมูใส่ปีใหม่กินปลานำนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างล่างครับ หม้องถมที่ที่จะสร้างคอกงัวครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวพาไปชม ดินมาถมอยู่นี่สิบรถนะครับ หกพัน ทั้ง ทั้งดินทั้งเกรดถม แต่คิดว่าคงสิบ่พอ ว่าจะแยกคอกงัวนะครับ เพื่อที่จะงัวจะได้กินหญ้าหลายนะครับ เพราะว่าทางศรีธาตุ คอกงัวที่อยู่ศรีธาตุนี่มัน มันยังหญ้าบ่พอครับ งัวทางพู้น พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นดูแลบ่ บ่ทั่วถึงครับ มัน มันหลายตัวนะครับ เดี๋ยวนี้ก็งัวก็สิบ สิบเอ็ดตัวนะครับ ในบริเวณที่จะสร้างคอกงัวครับ เนี่ยคอกงัว อันนี้เถียงครับ เถียงผู้เฒ่าเพิ่นสิเฮ็ดเถียงนะครับ หลังลงไปทางพู้นก็เป็นนั่นนะครับ เป็นสระครับ ไม้ต้นมะม่วงนะครับ ขาม ขามพันธุ์สีทอง บรรยากาศนั้นดีๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตกเย็นมาครับ รอบๆก็มีแต่ต้นไม้ มีแต่ผลไม้นะครับ นี่ก็รู้จักบ่ครับ บักอิหยังนี่ บักค้อครับ ต้นบักค้อ ทุกมื้อนี้เริ่มหายากแล้ว เอ้า ผู้เฒ่ามาเฮ็ด โอ้ เอาไม้มาแช่ นึกว่าเฮ็ดแพ ไม้มาแช่ครับ ปวก พู้นครับ ปลาเยอะนะครับ สระนี้ปลาเยอะครับ เพราะว่าเอามาปล่อยสะสมไปเรื่อย แล้วมันแพร่ครับ แพร่หลายมันปลาตะเพียน ปลานิลมันบ่ขึ้นมานะครับ มันจะไปอยู่ข้างล่าง ไปหากินนำน้ำลึกครับ ปลานิล ต้องเอาเบ็ดมาสิดใส่มองบ่ได้กินครับ ลึกประมาณห้าหกเมตรได้นะครับ สระนี้จกใหม่นะครับ ลอกใหม่ มันจกใหม่นะครับ ลอกใหม่ นู่นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ห้องน้ำครับ พร้อมนะครับ พร้อมที่จะสร้างความสัปปายะให้กับเจ้าของนะครับ เพื่อที่จะจุนเจือครอบครัวในอนาคตนะครับ มัน มันต้องสร้างครับ บ่สร้างบ่ได้ครับ ปากท้องคนมันต้องอยู่ต้องกินนะครับ นี่ครับ นะครับ ถมที่ไว้นะครับ เออครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งหม้องที่จะเฮ็ดคอกงัวว่าถม ถมหมู่บ้านนี่ครับ แต่บ่แล้วนะครับ มายามมื้อเช้านะครับ เขาก็มาถมที่ให้สองรถนะครับ มันบ่แล้วนะครับ นี่ครับ บริเวณก็กว้างอยู่นะครับ สำหรับเฮ็ดคอกงัวนะครับ เพื่อที่จะงัวบ่ถูกดิ ถูกน้ำนะครับ บ่ถูกน้ำ ก็คงสิสมบูรณ์นะครับ รอรับ อั่น งัวนะครับ จะโยกย้ายงัวมาจากครึ่งหนึ่งนะครับ บ่ให้เป็นภาระทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหลายนะครับ เพราะเพิ่นก็อายุหลายแล้วนะครับ ผมก็ต้องย้ายมาทำงานอยู่กับ อ่า อำเภอบ้านเกิดเจ้าของคืออำเภอบ้านดุงนี่แหละครับ ผมต้องย้ายมานะครับ บ่ซั้นนั้นก็มันจะดูแลบ่ได้นะครับ ผมต้องดูแลเองบริเวณนี้นะครับ หม้องนี้ก็สิปลูกข้าวนะครับ ฝั่งทางพี้ ฝั่งทางพี้ครับ สิปลูกหญ้าครับ แพงโกลาและหญ้าหวานนะครับ สิใส่แพงโกลาและหญ้าหวานสิเฮ็ดข้าวไปนำนะครับ ฝั่งทางนี้ก็สิเฮ็ดข้าวครับ ขึ้นไปโน่นจนฮอดสระข้างบนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ BaiBle Channel นะครับ ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ รอติดตามตอนที่คอกงัวสมบูรณ์นะครับ คอกงัวสมบูรณ์แล้วมีวัวนะครับ ผมค่อยสิลงให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าผมวางแผนไว้มัน มัน มันสิเป็นจั่งใด มันสิเป็นตามแผนบ่นะครับ สำหรับปลูกหญ้าผมก็สิปลูกลงนำหมู่นี้แหละครับ อ่า ขั้นแรกผมก็สิปลูกจักไร่นาน้อยน้อยหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นพันธุ์นะครับ ใช้เวลาโดนอยู่ดอกนะครับ กว่างัวสิได้มานะครับ สักประมาณปี เกือบปีหนึ่งครับ ประมาณจักแปดเก้าเดือนเนี่ยเอาไปครับ นะครับ แปดเก้าเดือนนะครับ หรือว่าปีหนึ่ง ปลายปลายปีนะครับ ช่วงเวลานี้แหละนะครับ ถึงจะได้ย้ายมานะครับ ถึงจะได้ย้ายคอกงัวมานะครับ ก็ต้องได้ปลูกหญ้าเป็นบริเวณกว้างๆไว้รอรับนะครับ หญ้าที่มันโป่งมันงอกเราก็ตัดออก เอาไป เอาไป เขาเรียกว่าเอาไปเป็นพันธุ์นะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอไว้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ